สวัสดีครับนักเรียน ในบทนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือซึ่งมนุษย์เราประดิษฐ์ขึ้น เพื่อช่วยในการทำงานและผ่อนแรงมาตั้งแต่ในอดีต นั่นก็คือเครื่องกลนั่นเองครับ เครื่องกลที่เรากำลังพูดถึงนี้ ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น เช่น ช่วยในการเคลื่อนย้ายสิ่งของ การยกของหนัก เครื่องกลที่เราสนใจจะศึกษาเพื่อเป็นพื้นฐานในบทเรียนนี้ ก็คือเครื่องกลในกลุ่มที่เราเรียกว่าเครื่องกลอย่างง่าย หรือ Simple Machine นั่นเอง ในการช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนั้น ย่อมหมายความว่า เครื่องกลสามารถช่วยให้เราออกแรงน้อยลง เพื่อทำกิจกรรมเดียวกันนั้น เมื่อเทียบกับการทำงานโดยไม่ใช้เครื่องกลครับ พอพูดถึงตรงนี้หลายๆ คนคงพอจะนึกถึงหลักการทางฟิสิกส์ที่เรามักจะใช้ในการอธิบายปรากฏการณ์เคลื่อนที่ต่างๆ ได้ใช่ไหมครับ นั่นก็คือการอนุรักษ์พลังงานนั่นเอง แน่นอนว่าทั้งงานและพลังงานเป็นปริมาณที่คงตัว ดังนั้นคงเป็นไปไม่ได้ ที่เครื่องกลจะให้งานเรามากกว่าปริมาณงานที่เราทำให้กับเครื่องกล และแน่นอนครับในความเป็นจริงแล้ว เครื่องกลมักจะให้งานเราน้อยกว่างานที่เราให้กับเครื่องกลเสมอ เนื่องมาจากในระบบแท้จริงนั้น เรามีการสูญเสียพลังงานด้วยนั่นเองครับ ถ้าเราพิจารณาระบบว่าไม่มีการสูญเสียพลังงาน เราอาจกล่าวได้ว่า งานที่ให้กับเครื่องกลเท่ากับงานที่ได้รับจากเครื่องกล และสามารถนิยามการได้เปรียบเชิงกลได้ตามสมการนี้ครับ นั่นคือการได้เปรียบเชิงกลเท่ากับอัตราส่วนระหว่างขนาดของแรงที่ได้จากเครื่องกล ต่อขนาดของแรงที่ให้กับเครื่องกล หรืออาจหาจากอัตราส่วน ระหว่างระยะทางที่เราออกแรงทำงาน ต่อระยะทางของงานที่ได้ก็ได้ โดยถ้าหากให้ Mechanical Advantage หรือ MA มากกว่า 1 แสดงว่าเครื่องกลนั้นช่วยผ่อนแรง แต่ถ้า MA เท่ากับ 1 แสดงว่าเครื่องกลนั้นไม่ช่วยผ่อนแรง แต่อาจช่วยให้ทำงานได้สะดวกขึ้น และถ้า MA น้อยกว่า 1 แสดงว่าเครื่องนั้นไม่ช่วยผ่อนแรง นอกจากนั้นแล้ว เรายังสามารถบอกได้อีกว่า เครื่องกลที่เราใช้งานอยู่นั้นมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไร จากนิยามที่ว่า ประสิทธิภาพของเครื่องกลเท่ากับ งานที่ได้รับจากเครื่องกลส่วนงานที่ให้กับเครื่องกลคูณ 100% ซึ่งในความจริง เราจะได้ค่านี้น้อยกว่า 100% เสมอ เนื่องจากมีการสูญเสียพลังงานในระบบจริงนั่นเอง ต่อไปเรามาลองดูกันครับว่า เครื่องกลอย่างง่ายที่เราสนใจจะศึกษานี้มีอะไรบ้าง เราอาจแบ่งเครื่องกลอย่างง่ายออกเป็น 6 ประเภท ได้แก่ คาน ลิ่ม รอก พื้นเอียง สกรู และล้อกับเพลา เรามาพิจารณาหลักการทำงานของคานกันก่อนนะครับ คานเป็นเครื่องกลอย่างง่าย ที่เรามีการใช้งานมานานแล้ว โดยหลักการของคานแล้วประกอบด้วยตัวคานซึ่งเป็นวัตถุแข็งเกร็ง และมีจุดหมุนหรือจุดเฟลคัม โดยหลักการทำงานที่สำคัญของคานคือการใช้โมเมนต์ในการเคลื่อนย้ายวัตถุที่มีมวลมาก โดยใช้แรงที่มีขนาดน้อยกว่านั่นเอง เราสามารถออกแบบคานให้เหมาะสมกับงานที่ต้องการได้ โดยการเลือกตำแหน่งของจุดหมุนที่เหมาะสมนั่นเอง เราอาจพิจารณาสมการ F1D1 เท่ากับ F2D2 ซึ่งเป็นการแสดงจุดสมดุลของโมเมนต์รอบจุดหมุน จากสมการนี้หมายความว่า ถ้าหากผมต้องการยกของหนักโดยใช้คาน ผมจำเป็นต้องวางจุดหมุนให้ระยะ D2 มีค่ามากๆนั่นเอง เพราะแรงที่กระทำจะเป็นสัดส่วนตามอัตราส่วนความยาวของระยะจากตำแหน่งของแรงที่กระทำบนคานถึงจุดหมุน เราแบ่งคานออกเป็นทั้งหมด 3 ชนิดนะครับ โดยคานชนิดแรกเป็นคานชนิดที่มีจุดหมุนอยู่ระหว่างแรงกดและแรงยก คานแบบนี้เป็นคานที่เราคุ้นเคยกันดี และใช้ในการยกของหนักครับ เนื่องจากแรงที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่ามากขึ้น ถ้าหากเราออกแบบให้จุดหมุนอยู่ใกล้กับปลายคานด้านที่รับน้ำหนัก คานชนิดนี้มนุษย์ได้รู้จักและใช้งานมานานมากแล้วตั้งแต่สมัยโบราณ ตัวอย่างที่คุ้นเคยได้แก่ คีม ค้อนถอนตะปู และไม้กระดกเป็นต้น คานชนิดที่ 2 คือแบบที่มีจุดหมุนอยู่ที่ปลายข้างหนึ่ง และจุดออกแรงอยู่ที่ปลายอีกข้างหนึ่ง โดยมีแรงต้านอยู่ตรงกลางดังรูป คานแบบนี้จะช่วยผ่อนแรง ตัวอย่างคานแบบนี้ได้แก่รถเข็นทรายและที่ตัดกระดาษ คานชนิดที่ 3 คือคานแบบที่ต้องออกแรงกระทำอยู่ระหว่างจุดหมุนและแรงต้านดังรูป คานแบบนี้จะไม่ช่วยผ่อนแรง ตัวอย่างเครื่องมือที่เป็นคานแบบนี้ได้แก่ ที่คีบ และตะเกียบ ถ้าหากเราพิจารณาในกรณีที่ไม่มีการสูญเสียพลังงาน เราจะได้ว่า งานที่ให้กับคานเท่ากับงานที่คานยกวัตถุ หรือ Fs เท่ากับ mgh นั่นเอง เครื่องกลชนิดที่ 2 ที่เราจะทำความรู้จักกันก็คือลิ่ม ซึ่งมีรูปร่างสามเหลี่ยม เราใช้ลิ่มในการตอกให้วัตถุแยกออกจากกัน หรือใช้ในการตรึงหรือยึดวัตถุก็ได้ จากภาพนี้เราออกแรง F ตอกลิ่มลงไปในเนื้อวัตถุเป็นระยะทาง h โดยวัตถุแยกออกจากกันเป็นระยะ L และแรงต้านภายในเนื้อวัตถุเท่ากับ W ถ้าไม่มีการสูญเสียพลังงาน เราจะได้ว่างานที่เราให้กับลิ่มเท่ากับงานที่ได้จากลิ่ม นั่นคือ FH เท่ากับ WL โดยถ้าให้ลิ่มยาวมากๆ หรือ h มีค่ามาก เมื่อเทียบกับความกว้างของลิ่ม หรือ L เราจะต้องออกแรงน้อยกว่า เพื่อให้ลิ่มสามารถตอกลงไปได้ลึก h นั่นเอง เครื่องกลชนิดที่ 3 ที่เราสนใจก็คือรอก ซึ่งเป็นเครื่องกลที่มีประโยชน์ในการยกวัตถุที่มีมวลมากๆ เช่น ในโรงงานอุตสาหกรรม หรือในการก่อสร้าง รอกแบบง่ายที่สุดคือรอกเดี่ยวตายตัว ซึ่งถ้าเราออกแรงดึง F ดึงเชือกที่ร้อยผ่านรอกเป็นระยะทาง h ก็จะพบว่ามวล m ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นได้ระยะทาง h เช่นเดียวกัน ดังนั้นงานที่ให้กับรอกคือ FH และงานที่ได้จากรอกคือ mgh จะได้ว่า FH เท่ากับ mgh และนักเรียนอาจจะสังเกตเห็นแล้วว่า อย่างไรก็ตาม เราต้องออกแรงเท่ากับน้ำหนักของวัตถุที่เราต้องการยก หรือ mg โดยถ้าพิจารณาจากการได้เปรียบเชิงกล เราก็ยังพบว่า ในกรณีนี้ Mechanical Advantage หรือ MA ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ mg ส่วน F และเท่ากับ 1 นั่นเอง ดังนั้นรอกเดี่ยวตายตัวนี้จึงไม่สามารถช่วยผ่อนแรงได้ เพียงแต่ช่วยให้เราเปลี่ยนทิศทางในการออกแรงเพื่อทำงานเท่านั้น รอกแบบที่เราสนใจมากกว่าก็คือรอกเคลื่อนที่ เพราะสามารถช่วยผ่อนแรงได้ ให้นักเรียนพิจารณาตามภาพนี้นะครับ ว่าถ้าเรามีการร้อยเชือกผ่านตัวรอกที่เคลื่อนที่ได้ตามภาพนี้ แล้วออกแรง F ดึงเชือกขึ้นเป็นระยะทาง S จะพบว่า มวล m ของเราเคลื่อนที่ขึ้นเป็นระยะทางเพียงแค่ s ส่วน 2 เท่านั้น ถ้าเราคิดว่าไม่มีการสูญเสียพลังงาน และใช้หลักการคิดแบบเดิม เราก็จะได้ว่า งานที่ให้กับรอกเท่ากับงานที่ได้จากรอก หรือ Fs เท่ากับ mgs ส่วน 2 ซึ่งเราก็จะได้ว่า F เท่ากับ mg ส่วน 2 นั่นเอง นั่นแปลว่า เราออกแรงในการดึงมวลขึ้น โดยใช้แรงเพียงแค่ครึ่งเดียวของน้ำหนักของวัตถุจริง ถ้าเราพิจารณาการได้เปรียบเชิงกลจะได้ว่ามีค่าเท่ากับ 2 รอกแบบที่เราให้ความสนใจมากกว่าก็คือ รอกเคลื่อนที่ เพราะสามารถช่วยเราในการผ่อนแรงได้ ถ้าให้นักเรียนพิจารณารอกเคลื่อนที่ที่มีการร้อยเชือกผ่านตามภาพนี้นะครับ ดังนั้นเราพบว่ารอกเดี่ยวเคลื่อนที่นี้ ช่วยเราในการผ่อนแรง โดยเราออกแรงเพียงแค่ครึ่งเดียวในการยกวัตถุ อย่างไรก็ตาม ถ้าเราต้องการให้วัตถุเคลื่อนที่สูงจากพื้นเป็นระยะทาง S เราจำเป็นจะต้องออกแรงทำงานให้กับวัตถุเคลื่อนที่ โดยดึงรอกเป็นระยะทางถึง 2S นั่นก็เพื่อให้งานที่เราให้กับระบบ มีค่าเท่ากับงานที่เราได้รับจากระบบนั่นเอง ซึ่งนั่นก็เป็นไปตามกฎการอนุรักษ์พลังงานนั่นเองครับ นักเรียนหลายคนคงเริ่มคิดต่อไปอีก ว่าเราน่าจะออกแบบให้รอกผ่อนแรงเราได้มากกว่า 2 เท่า อย่างเช่นในกรณีรอกเดี่ยวใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ เราสามารถสร้างรอกที่ผ่อนแรงเราได้มากกว่ารอกเดี่ยวเคลื่อนที่ เราเรียกรอกแบบนี้ว่ารอกพวงนั่นเองครับ ซึ่งเป็นการนำเอารอกหลาย ๆ ตัวมาต่อกัน โดยในจำนวนรอกทั้งหมดที่นำมาต่อกันนั้น จะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวที่เป็นรอกเคลื่อนที่เพื่อช่วยในการผ่อนแรง โดยหลักการทำงานแล้วนั้น รอกเคลื่อนที่1ตัวจะมีเชือกร้อยผ่านทำให้น้ำหนักที่รอกตัวนี้ต้องแบกรับนั้นถูกแบ่งออกไป โดยเส้นเชือกนี้เป็น2ส่วนเท่าๆกัน โดยเรามักจะออกแรงที่ปลายด้านหนึ่ง ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งนั้นจะถูกยึดติดไว้กับเพดาน เพื่อช่วยรับแรงอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ ลองพิจารณารอกพวงระบบที่มีรอกเคลื่อนที่2ตัว และรอกเดี่ยวตายตัว1ตัวตามภาพนี้ครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าน้ำหนักทั้งหมดของมวลถูกแบกรับโดยเชือก3เส้นที่ร้อยผ่านรอกเคลื่อนที่ทั้ง2ตัวทำให้แต่ละเส้นแบ่งรับแรงไปเท่าๆกัน และแน่นอนว่าถ้าเราต้องการให้มวลเคลื่อนที่ขึ้นเท่าใด เราก็จะต้องดึงเชือกยาวไปเป็น3เท่าของมวลที่จะถูกยกขึ้นด้วย เพื่อเป็นการทำงานให้กับเครื่องกล ให้เท่ากับงานที่จะได้รับจากเครื่องกลนั่นเองครับเราลองเพิ่มจำนวนรอกเคลื่อนที่ดูให้เป็น4ตัว เราก็จะพบว่าเราสามารถผ่อนแรงลงได้อีกตามจำนวนเส้นเชือกที่รับแรงที่ร้อยผ่านรอก โดยคราวนี้เราต้องออกแรงเพียงแค่1/4ของแรงที่เราต้องการยก แต่เราก็ต้องแลกด้วยระยะทางในการดึงที่ต้องมากเพิ่มขึ้นถึง4เท่าของระยะความสูงที่เราต้องการด้วยนั่นเอง เช่น ถ้าเราต้องการแรงยกขนาด100นิวตันให้สูง10เซนติเมตร ถ้าหากใช้ระบบรอก4ตัวดังแสดงในภาพนี้ เราสามารถออกแรงดึงเพียง25นิวตันก็สามารถยกได้ แต่จำเป็นต้องดึงเชือกให้ยาวออกไปอีกถึง40เซนติเมตรเพื่อให้วัตถุถูกยกขึ้นสูงจากพื้นเพียง10เซนติเมตรในความจริง เราอาจพบว่ารอกพวงที่ใช้งานนั้น ตัววงรอกเองจะถูกเรียงซ้อนกันเพื่อให้ขนาดกระทัดรัด และเพื่อให้เป็นการประหยัดพื้นที่และความยาวเชือก ดังเช่นในภาพนี้นั้น เป็นภาพรอกพวง4ตัว ที่ออกแรงยก100นิวตันเช่นกัน แต่ถูกจัดเรียงใหม่ให้มีขนาดเล็กลง ดังนั้นในการสังเกตจำนวนรอกเคลื่อนที่นั้น เราจำเป็นต้องมองที่จำนวนเส้นเชือกที่แบ่งรับน้ำหนักเป็นหลัก ก็จะสามารถคำนวณได้อย่างถูกต้องและไม่สับสนครับ เครื่องกลชนิดต่อไปที่เราสนใจจะศึกษาก็คือ พื้นเอียง หลายๆ คนอาจสงสัยว่าพื้นเอียงหรือทางลาดนี้นับเป็นเครื่องกลด้วยเหรอ ที่จริงแล้ว พื้นเอียงหรือทางลาดนี้เป็นเครื่องกลที่มนุษย์รู้จัก และใช้มานานตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว อันที่จริงอาจจะนานยิ่งกว่าคานด้วยซ้ำไป การที่มีพื้นเอียงหรือทางลาดนี้ช่วยให้เราสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของ หรือมวลที่มีขนาดมากจากที่ต่ำไปสู่ที่สูงได้ง่ายขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องมีเครื่องกลชนิดอื่นมาช่วย ถ้าหากพิจารณาจากกฎการอนุรักษ์พลังงาน เราจะได้ว่า งานที่ใช้ในการดึงรถขึ้นพื้นเอียง เท่ากับงานที่ใช้ในการยกรถขึ้นในแนวดิ่ง หรือ Fs เท่ากับ mgh นั่นเอง แน่นอนว่าเราต้องเข็นรถขึ้นไปเป็นระยะทาง s ซึ่งยาวมากกว่าระยะความสูง h แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือ เราเองก็ออกแรงน้อยลงด้วยอัตราส่วนเดียวกันนั่นเองครับ คือในกรณีนี้เราจะออกแรงเข็นรถด้วยแรงเท่ากับ mg sin เซตาซึ่งมีค่าน้อยกว่าการออกแรงขนาดเท่ากับ mg ในกรณีที่เราต้องยกวัตถุขึ้นตรงๆครับ เครื่องกลชิ้นที่ 5 ที่เราจะพูดถึงก็คือสกรูนั่นเอง เราคงคุ้นเคยกับเครื่องกลชนิดนี้กันมากกว่าพื้นเอียงซะอีก จนอาจไม่เคยนึกถึงเลยว่ามันเป็นเครื่องกลพื้นฐานที่สำคัญ และมีหลักการทำงานคล้ายกันกับในกรณีพื้นเอียงเช่นเดียวกันครับ นั่นคือแทนที่เราจะต้องออกแรงยกวัตถุในแนวดิ่ง เราก็ให้เกลียวของสกรูรับหน้าที่ในการเคลื่อนที่นั่นเองครับ โดยถ้าพิจารณาจากกฎการอนุรักษ์พลังงาน เราจะได้ว่า งานที่ใช้ในการหมุนสกรูหนึ่งรอบ เท่ากับงานที่ใช้ในการยกวัตถุในแนวดิ่งได้สูงหนึ่งช่วงเกลียว นั่นคือ F คูณด้วย2 pi r เท่ากับ mgh จากสมการนี้เราพบว่าตัวแปรสำคัญที่ทำให้เราต้องออกแรงมาก หรือออกแรงน้อยนั่นคือ R และ H นั่นหมายความว่าเราสามารถออกแบบเครื่องกลชนิดนี้ ให้สามารถผ่อนแรงเราในการยกของได้มากน้อยตามที่เราต้องการ นั่นคือเราอาจจะเพิ่มระยะ R ให้มีค่ามาก เพื่อให้เราออกแรงน้อยลงในการยกวัตถุที่มีขนาดเท่าเดิม หรือเราอาจจะเปลี่ยนระยะ h ให้มีค่าน้อยลงก็จะได้ผลเช่นเดียวกัน เราใช้ประโยชน์จากเครื่องกลชนิดนี้มากในการออกแบบแม่แรงในการยกรถ นอกจากนั้นแล้ว ยังพบได้ทั่วไปในงานเจาะโดยใช้สว่านเกลียวและน็อตยึดจับต่างๆ เป็นต้น มาถึงเครื่องกลชิ้นสุดท้ายกันครับ นั่นก็คือล้อกับเพลา เครื่องกลชนิดนี้เป็นส่วนประกอบที่สำคัญในอุปกรณ์ที่มีการหมุนต่างๆมากมาย เช่น ในรถยนต์ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า และกังหันลม เรายังคงใช้หลักการเดิมในการพิจารณาเครื่องกลชนิดนี้ นั่นคือถ้าเราใช้กฎการอนุรักษ์พลังงาน เราจะได้ว่างานที่ให้กับล้อเท่ากับงานที่ได้จากเพลา หรือ F1 S1 เท่ากับ F2 S2 นั่นเอง จากสมการนี้เราจะเห็นได้ทันทีว่า ล้อและเพลาจะช่วยผ่อนแรงเราได้ ถ้าหากมีอัตราส่วนรัศมีต่างกันมาก เช่นเดียวกับหลักการของสกรูครับ ว่าเราสามารถออกแบบให้ล้อกับเพลานี้ช่วยผ่อนแรงเราได้ โดยอาศัยอัตราส่วนระหว่างขนาดของรัศมีล้อ และรัศมีเพลานั่นเอง โดยถ้าต้องการให้ผ่อนแรงมาก เราก็จะออกแบบให้มีอัตราส่วนระหว่างรัศมีต่างกันมากนั่นเอง